สวัสดีครับเว้าจาภาษาชาวบ้าน เป็นรายการถ่ายทอดสดสด ออกจากห้องส่ง ชั่วคราวอยู่ที่กรุงเทพมหานคร วันนี้ตรงกับวันศุกร์แห่งชาติ วันศุกร์ที่ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สามนาที มาซ่าจักหน่อยหนึงขออนุญาตเบา เสียงแอร์ลงก่อน ครับ เว้าเรื่องการเฮ็ดภารกิจมื้อนี้ครับเริ่มแต่เช้าได้มีนัดกันกับครอบครัว ของผู้กองวัชรินทร์ไว้ ร่วมกับทนายกลุ่มทนายใจดี อยู่ที่กองปราบ กำหนดการได้กำหนดไว้ตั้งแต่มื้อที่ผู้กองวัชรินทร์ได้เสียได้ กำหนดที่ฌาปนกิจ คือเมื่อวันที่ยี่สิบแปด มีนาคมแล้วว่าวันที่ห้า คณะญาติ พี่น้องรวมถึงอดีตภรรยา สิได้ขึ้นมา เพื่อยื่นหนังสือ ให้ทางกองปราบและก็ ดี เอส ไอ กับมื้อนี้ก็ครบมื้อนัดพอดี เริ่มได้เช้าก็ไปที่กองปราบก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณ ขอบคุณไทยรัฐทีวีขอบคุณไทย พี บี เอส ขอบคุณเดลินิวส์ขอบคุณ ไบรท์ทีวีขอบคุณสื่อ สื่อทุกแขนงนะครับที่ให้ความสนใจเกาะติดข่าวข่าวของผู้กองวัชรินทร์ บ่ให้ข่าวข่าวเกี่ยวกับผู้กองได้เงียบหายไป ต้องขอบคุณอย่างสูงที่นำเสนอ และก็คิดว่า คิดว่า ก็สิได้พูดคุยกันนะครับ ว่าอาจจะเป็นหนึ่งเดือนบ่หรือว่าสองเดือนบ่ที่จะต้องมาติดตามคดีอีกครั้งหนึ่งต้องแล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมเป็นเพียงผู้ประสานงาน ที่อยู่ทั้งกรุงเทพมหานคร การดำเนินงานภายใต้การดูแลควบคุมในเรื่องของกฎหมาย กับกลุ่มทนาย ใจดี ซึ่งได้ร่วมร่วมต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล กับผู้กองวัชรินทร์มาตั้งแต่ต้น ช่วงเช้าก็ได้ไป แสดงออกเชิงสัญลักษณ์ก็คือได้ไป ทำการ ทั้ง ยื่นหนังสือ เป็นการยื่นหนังสือครั้งที่สองรอบที่สองครั้งที่หนึ่งมายื่นแต่วันที่หนึ่งแล้วขออภัยขันตา มายื่นตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้ว การมายื่นอีกครั้งแต่ว่ายื่นครั้งนั้นน่ะเป็นการยื่นหนังสือที่ยังบ่ได้มีการสอบสวนกระบวนความ กับเมื่อนี้เพิ่งได้ มีการยื่นแล้วก็เพื่อให้ต้องการให้ที่ให้สอบสวน นะครับ เสร็จจากนั้นเราก็ไปยัง ดี เอส ไอ เพื่อไปยื่นให้ทาง ดี เอส ไอ ได้พิจารณารับคดีนี้เป็นคดีพิเศษ ก็ได้รับความกรุณาจากท่านรองอธิบดี ดี เอส ไอ ท่านกรวัตร ผมจำนามสกุลบ่ได้พันตำรวจโทกรวัตรอดีตนายตำรวจนะครับ ที่มีตำแหน่งเป็นรองอธิบดี ดี เอส ไอ ได้มารับเรื่องนะครับ แล้วก็ขอบคุณสื่อต่างๆที่มารอทำข่าวอยู่ที่ ดี เอส ไอ คือเนชั่นที่ผมจำได้ก็มีเนชั่นนะครับ ในการเดินทางมาครั้งนี้ก็มีทั้งอดีตภรรยา พี่ชาย พี่สาว แล้วก็กลุ่มทนายใจดี เสร็จจากภารกิจที่อยู่กองปราบก็มายืนต่ออยู่ที่ ดี เอส ไอ ใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบครึ่งค่อนมื้อประมาณเกือบบ่ายสามโมงค่อยเสร็จสิ้นนะครับ ก็มีการสอบปากคำอยู่บนชั้น สิบเอ็ด เออ ได้มาเห็นการทำงานของ ดี เอส ไอ อ่า ระบบ safety ความปลอดภัย แล้วก็วิธีการทำงานได้สัมผัส เพิ่งได้สัมผัสมื้อนี้นะครับ ผมบ่เคยมาจักเทื่อที่ ดี เอส ไอ ก็มื้อนี้ก็ได้มามื้อแรก ได้มาแล้วก็ได้มาใช้บริการ มื้อนี้ผมมาได้สองงาน อีกงานหนึ่งก็คือเป็นงานของทางงานของผู้กองวัชรินทร์ อีกงานหนึ่งก็คือเป็นงานของครอบครัวคลอยจันทึก วีรยุทธ์ที่ถูกยิงแล้วศาลมีคำพิพากษา ยกฟ้องสู้กันว่าสามศาล แต่ว่าในประเด็นที่อยากจะรื้อฟื้นคดี ซึ่งเป็นคดีที่ปกตินี่การรื้อฟื้นคดีส่วนใหญ่แล้วสิเป็นจำเลย จำเลยบ่ได้รับความยุติธรรม จำเลยสิเป็นประมาณว่าส่วนส่วนใหญ่แล้วที่เป็นจำเลย แต่ว่ากรณีดังกล่าวนี่เป็นเป็นโจทก์เป็นผู้เสียหาย ที่ผมคือคือผมมาซอยได้ตอนปลายแล้วอะตอนต้นทางอะเพิ่นบ่ได้เข้ามาหาผม ผมมาซอยตอนปลายตอนปลายคือตอนที่ศาลฎีกาได้มีคำพิพากษาแล้ว อันนี้ในกรณีของวีรยุทธ์คลอยจันทึกที่ถูกยิงนะครับเอ่อปลายก็คือศาลฎีกาได้มีคำพิพากษายกฟ้องชั้นต้นพิพากษาจำอุทธรณ์พิพากษาจำแล้วก็ศาลฎีกายกประโยชน์แห่งความสงสัยให้แก่จำเลย ที่นี่ก็ต้องมาเบิ่งมาเบิ่งประเด็นมาเบิ่งคำพิพากษาว่าอ่าพิพากษาที่ยกฟ้องนี่มีจุดใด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  ต้องขอบคุณท่านรองอธิบดี ดี เอส ดี เอส ไอ หรือกรมสอบสวนคดีพิเศษนั่นแหละครับ ที่ท่านได้มอบหมายเจ้าหน้าที่นิติกร ได้มาสอบสอบปากคำนะครับอ่าแล้วก็มาตีประเด็นว่าอ่า อ่านิติกรเนี่ยต้องนิติกรของ ดี เอส ไอ เก่ง ตี ประเด็นแต่ละแต่ละบรรทัดแต่ละบรรทัดแต่ละบรรทัดคัดแล้วก็กรองออกมา สิ่งที่ประทับใจในความละเอียด ของนิติกรของ ดี เอส ไอ เนี่ยก็คือ ประเด็นมีอยู่ประเด็นหนึ่งประเด็นที่ บ่เคยปรากฏ อยู่ในสำนวนมาก่อนแล้วก็บ่เคยหยิบยกประเด็นนี้มาก่อนซึ่งสุดท้ายก็ค้นหาเจออยู่สองประเด็น โอกาสที่จะได้ไปรื้อฟื้นคดีของวีรยุทธ์คอยจันทึก มีความเป็นไปได้สูง เนื่องจากประเด็นดังกล่าวนั้น บ่เคยถูกหยิบยกมา และก็บ่เคยมาเป็นพยานเป็นหลักฐานพยานใหม่ มีอยู่สอง มีอยู่สองประเด็นประเด็นหนึ่งอาจสิบาง แต่ว่าอีกประเด็นประเด็นที่ผมบอกว่าเนี่ยประเด็นที่เอกอ่าพยานหลักฐานใหม่เนี่ย อันเนี้ยอ่าหนาพอสมควรคำว่าหนาก็คือว่ามีโอกาสเป็นไปได้พอสมควรที่วีรยุทธ์คอยจันทึก สิได้รับความยุติธรรม ผมผม ผมก็ดีใจอะนะดีใจที่มื้อนี้นัดครอบครัวคอยจันทึกมาแล้วก็บ่เสียเปล่า อย่างน้อยๆก็มีความหวังกลับบ้าน คนพิการที่นั่งรถเข็นและนั่งรถมาจาก โคราช ด้วยความหวังว่า สิได้รับความยุติธรรมมาตามล่าหาความยุติธรรมความยุติธรรม ที่ไม่ยุติธรรม ความยุติธรรมที่ไม่ยุติธรรม มาตามล่า ถ้าโชคดีก็สิเจอโชคบ่ดีต้อง เป็นแผลในใจของครอบครัวคอยจันทึกตลอดไปและก็ตลอดชีวิต ที่บ่สามารถเอาคนผิดมาลงโทษได้น่าเสียใจ และก็น่าเสียดายมากๆด้วยความ มุ่งหวังเพียงแต่ คือสิได้รับความยุติธรรมกลับคืนมาบ้าง เมื่อ เมื่อมาก็นี่ละหนทางช่องทางสุดท้ายที่ยังพอหลงเหลืออยู่สิพอเห็นอยู่แสงสว่างปลายอุโมงค์ เอาเป็นกำลังใจให้คุณวีรยุทธ์ คอยจันทึก และก็ครอบครัวลูกสาวนำ ลูกสาวกำลังสิเป็นสาวแต่เหลือตน ต้องมาดูแลพ่อแม่ อาต้องมาดูแลพ่อส่วนแม่ได้จากไป ได้หลายปีแล้ว นะครับเอาดูแลพ่อไปลูกเอ้ยโชคดีของวีรยุทธ์ที่มีที่มี ที่มีลูกสาวตั้งแต่ ตัวเองอายุยังน้อยมีลูกคน มีลูกตั้งแต่อายุยังน้อยก็เลยได้ดูแลลูก นะ ก็ถือว่าเป็นกรรมเฮาตั้งแต่ชาติก่อนน่ะเนาะเฮาไปยิงเขาเขาเลยกลับมายิงเฮาคันคิดแบบนี้เนาะก็สิได้สบายใจขึ้นเอามาเว้าถึงเรื่องผู้กองวัชรินทร์ที่นี่ เรื่องของผู้กองวัชรินทร์ ที่ผมได้ ได้พาผู้เสียหาย พาครอบครัว บ่ว่าสิเป็นพี่สาวพี่ชายหรืออดีตภรรยา แล้วก็รวมถึงกลุ่มทนายใจดีได้ประสานงานเพื่อสิมายื่นเรื่อง อยู่ที่ ดี เอส ไอ และก็กองปราบนะ ส่วนตัวผมนะผมบ่ได้รู้ตื้นลึกหนาบางของคดีอหย่างดอก ผมก็วิเคราะห์ วิเคราะห์ไปตาม สิ่งที่ผู้กองวัชรินทร์นำเสนอ เพราะว่าบ่มีอาจก้าวล่วงเข้าไปลึกกว่านี้ได้เนื่องจากว่าคดีเนี่ยมันเป็นคดีสำคัญ เป็นคดีใหญ่ระดับประเทศ เป็นคดีที่ สังคมให้ความสนใจและก็มีความละเอียดอ่อนเกี่ยวพันกันกับผู้มีอิทธิพล ผมเป็นเพียงผู้ประสานงานเมื่อทั้งญาติพี่น้องเมื่อทั้ง กลุ่มทนายใจดี เพิ่นอยากมาออกเพิ่นอยากมายื่นหนังสือ แล้วก็ ส่วนตัวผมได้มาเพียง เป็นผู้ประสานงาน ถ้าถามว่าจากใจเนาะ ถ้าเฮาเห็นเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนร่วมอุดมการณ์คนหนึ่ง ที่ถูก ยิงตายหรือที่ถูกฆ่าตายไปต่อหน้าต่อตา เมื่อเฮาได้รับ ทราบ แล้วก็ได้รับการร้องขอจากญาติพี่น้องว่า ถ้าสิมายื่นหนังสืออยู่ที่กรุงเทพก็ซอยมาเป็นธุระซอยมาเป็นหมู่แน่ ผมก็เพียงเฮ็ดหน้าที่ ตรงนี้ ประสงค์จริงๆคือ เป็นประสงค์ของญาติพี่น้อง ของ ผู้กองวัชรินทร์เอง ถ้าถามว่า มีหลายคนที่รู้จักและก็คุ้นเคยกันกับผู้กองวิชผู้กองวัชรินทร์ ตอนที่ผู้กองวัชรินทร์ยังมีชีวิตอยู่ พูดจาพูดคุย แต่ว่าเป็นหยังคือบ่มา ร่วมแสดงออกหรือบ่มา งาน ฌาปนกิจศพของผู้กองวัชรินทร์อ่ะก็พอเข้าใจได้ว่าคดีเนี่ยมันเป็นคดีอุกฉกรรจ์เป็นคดี อ่ามันเป็นคดีที่ที่ใช้คำว่าท้าทายท้าทาย เจ้าหน้าที่ของรัฐอำนาจรัฐอ่ะเนาะแล้วก็ อ่า เขาก็คือสิบ่กล้ามา ต้องเข้าใจเขานำเขาสิบ่กล้ามาบ่เป็นคนขี้ขลาดแต่ว่าเพียงแต่ละคนมีเหตุผลบ่คือกันเอากะที่มาเท่าที่มาได้แต่ว่าเวลาที่อยากขอความช่วยเหลือเห็นบ่ ที่จริงอ่ะ คนที่เคยขอความช่วยเหลือจากผู้กองน่ะ นะที่ผู้กองได้ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือก็ถึงเวลาที่ผู้กองต้องการความช่วยเหลือบ้าง ก็จริงๆอ่ะก็ต้องควรที่ที่ที่ คือคิดเอาอะฮะ คิดเอา ใหญ่ๆกันแล้ว เนาะ ว่าอันไหนควรบ่ควร แต่ว่าเอาละในส่วนของผมผมก็คิดว่าที่ผมได้เฮ็ด สืบสาน สิ่งที่ผู้กองได้สร้างไว้ ก็สิไปสานต่อเจตนาไป คือปกติผมก็เฮ็ดของผมอยู่แล้ว นะแล้วก็ยิ่งผู้กองได้มาล้มหายตายจากไป ผมว่าก็เกิดแรงบันดาลใจ เกิดแรงบันดาลใจให้ให้กลุ่มนักรบด่านเถื่อนในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนของกลุ่มนักรบด่านเถื่อน ก็ได้ พิจารณา พิเคราะห์ สิเฮ็ดหยังลงไปก็ให้ระมัดระวังไว้ อย่าให้มันกระทบกับ ที่มันสิต้องสวิงกลับมาหาตัวของพวกเขาเอง นะครับถ้าเฮ็ดหยังจังตรงไปตรงมาเพราะว่าเฮ็ดไปเถอะบ่เป็นหยังดอก ความจริงก็คือความจริงแต่ว่าเป็นน่าแปลก การที่พวกเขาออกมา นำสิ่งที่มันสกปรกโสโครก อยู่ในสังคมเอามาตีแผ่ เอามาเปิดเผย ให้ข้างนอกได้รับได้รู้ ด้วยโลกแห่ง การสื่อสาร ยุค สี่จุดศูนย์ กลายเป็นว่าเป็น สร้างความบ่พอใจ ให้กับคนบางกลุ่มคนบางพวก แทนที่สิคนเหล่านั้นนะครับ สิได้ มาขอบอกขอบใจหรือขอบคุณพวกเขา ที่ซอยดึงพวกเขาออกจาก ก้นเหวนรกขึ้นมา ขึ้นมาปากเหว แล้วให้เขากลับมองลงไปว่าสิ่งที่พวกคุณอยู่นั่นน่ะ คือเหวนรก มีพวกผมสะท้อนเอากระจกไปส่องให้เบิ่งว่าที่พวกคุณกำลังหลงระเริงอยู่นั่นน่ะ มันสกปรกมันโสโครก มื้อนี้คุณ มองว่าคุณยังทนได้หรือคุณมีความสุข แต่ว่า สิ่งที่มันสกปรกโสโครก มันอยู่ได้บ่โดน อยู่บ่ทน และก็อยู่บ่นาน แล้วสุดท้ายพวกท่านก็สิ อยู่ในวังวนแห่งความสกปรกโสโครก แล้วพวกท่านก็สิมาเสียใจภายหลัง ไอ้พวกผมเนี่ย เป็นกระจกส่องให้พวกท่านเมื่อพวกท่านเห็นสิ่งที่พวกท่านอยู่แล้วมันบ่ดีพวกท่านก็ต้องกลับขึ้นมาอยู่ปากถ้ำกลับขึ้นมาอยู่ปากเหว แต่ว่าก็มีจำนวนบ่น้อย ที่สมัครใจที่อยู่กับ สิ่งสกปรกโสโครกสิ่งที่ต่ำตม นั่นคือการปฏิบัติที่ผิดกฎหมาย เขาบ่ได้สนใจว่ามื้อหน้าสิเป็นจั่งใด เขาสนใจแต่เรื่องของผลประโยชน์ สิ่งที่พวกท่านสร้าง และก็กระทำกับประชาชน ในเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ของพวกท่านนั้น ใช้อำนาจ โดยที่บ่มีอำนาจหรือใช้อำนาจ เกินที่มีอำนาจ มันสุดท้ายแล้ว พวกท่านก็สิ เดือดร้อน นี่พวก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 ผมมา เฮ็ดอยู่ตรงเนี้ย นะ กล้าที่สิบอกพวกท่าน แต่ว่าอยากอยากบอกว่ายิ่งยิ่งพบคนซัว ยิ่งพบคนเลวกะพบ กะยิ่งเฮ็ดให้พบคนคนเลวมากยิ่งขึ้น ในเส้นทางสายนี้ บ่รู้สึกสำนึกบ่รู้รู้สึก อีหยังเพียง กลายเป็นพวกผมเนี่ยกลายเป็นมองว่าเป็นสิเป็นพวกจับผิดเขา ทั้งที่พวกผมนี่ค่อยเตือนสติ ค่อยบอกว่าสิ่งที่พวกคุณเฮ็ดมันบ่ถูกบ่ต้อง เอาผมยกตัวอย่างเรื่องของการโอนเงิน หลังจากตรวจสารเสพติดแล้ว การโอนเงิน เพื่อสิแลกกันกับอิสระภาพเพื่อสิแลกกันกับการปล่อยตัว แต่ว่าท่านคือบ่ย้อนย้อนก็บ่ว่ากฎหมายให้ท่านไปเฮ็ด หนึ่ง สอง สามแต่ว่าท่านบ่เฮ็ดท่านเลือกที่รับเอาผลประโยชน์แล้วท่านก็ปล่อยเขาไป เมื่อจับได้ไล่ท่าน ท่านก็ต้องถูกออกจากราชการ แต่ว่าเป็นอย่างท่านคือบ่ คือบ่เฮ็ดให้มันถูกต้องเมื่อรัฐเขาก็จัดสวัสดิการเงินเดือน ค่าตอบแทน บำเหน็จบำนาญให้พวกท่านทุกอย่าง พวกท่านผมว่ามัน มัน มันได้มาก มากเกินที่ ที่พวกผมมีอยู่อะ พวกผมมีอยู่เพียงสิทธิและเสรีภาพซื่อๆแต่พวกท่านมีเงินเดือนมีอำนาจ มีอาวุธ ยังบ่เพียงพอพวกท่านก็ยัง ใช้ อำนาจบาตรใหญ่ ให้ได้มาซึ่งที่พวกท่านต้องการ มันเกิดอีหยังขึ้นแล้วบัดนี้ สุดท้ายพวกท่านก็ต้อง อยู่ในระบบบ่ได้ ต้องออกจากระบบ แล้วก็สิมาคร่ำครวญภายหลัง โอ้ ถามว่า สิ่งที่พวกผมตามหาหรือตามล่าอยู่ตอนนี้คือความยุติธรรมเนี่ย มันมี มีจริงไหม มีบ่ บางคน ตามล่าหาความยุติธรรมประสบพบเจอก็บอกว่ามีจริง บางคนก็สิบอกว่ามีบ้างบ่มีบ้าง จังครอบครัวคอยจันทึก บ่มีเลย แต่ละคนแต่ละเหตุการณ์บ่คือกัน แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดในสังคมส่วนรวมแล้ว ค่อยสิเกิดความเท่าเทียมในการตามหาความยุติธรรม ฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่อะครับ สังคมที่สิอยู่นำกันอย่างมีความสุข กติกามันต้องรับได้ทั้งสองฝ่าย บ่แม่นฝ่ายหนึ่งบอกว่ากูสิเฮ็ดหยังก็ได้เพราะกูมีอำนาจ โดยบ่สนใจความรู้สึกอีกฝ่ายหนึ่ง ด้วยอำนาจเถื่อนๆของเขาเหล่านั้น มันก็สิเกิดสงคราม ระหว่างประชาชนกับคนมีอำนาจ ที่พวกเขาทนและก็อยู่บ่ได้ ประเด็นครับ ในเรื่องของผู้กองวัชรินทร์นั่น ก็ต้องฝากเจ้าหน้าที่ โดยเฉพาะ ดี เอส ไอ แล้วกัน ผมมีความมั่นใจ เมื่อไปสัมผัสกับหน่วยงานองค์กรแห่งนี้แล้วมีความมั่นใจว่า ผู้ใดไปหาความยุติธรรมบ่พอไปหม้องนี้เถอะ กระบวนการทำงานวิธีการทำงาน ผมเห็นแล้วผมประทับใจอะครับ เอามื้อนี้เว้าบ่หลายเด้มื้อนี้เพราะว่าผมเปลี่ยน Facebook แล้วมาถ่ายทอดทางทางนี้ ผมบ่แน่ใจว่ามีคนได้เบิ่งหรือ หรือบ่ได้เบิ่งหรือไม่ เอ่อส่วนเพจนั่นเดี๋ยวสิเอาเขาสิเอามารีรันในภายหลัง หลังจากนี้ไปบ่เกินยี่สิบนาทีเนาะผมมากรุงเทพครั้งเนี้ยมาได้หลายอย่าง อย่างน้อยๆก็ผลงานอีกชิ้นหนึ่งก็อยู่ทางบางพลีสภ.บางพลีก็คงเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าเกิดอิหยังขึ้นกับสภ.บางพลีเมื่อเมื่อเมื่อเขามั่นใจว่าการใช้อำนาจของเขาถูกต้อง การตรวจหาสารเสพติดถูกต้อง อันนี้แหละเป็นเป็นครั้งแรกที่ผมได้ไปเบิ่งและก็ไปถ่ายภาพของอุปกรณ์ในการตรวจสารเสพติดในลักษณะแบบนั้นแล้วเป็นจำนวนมากมายก่ายกองอีกด้วยซ้ำไปหม้องอื่นเขาเผาถิ่มหมดเด้อ่าสมัยดวงทิพย์จันทร์สมัยนี้เป็นเพื่อนเรียนคำแสนวิยสันเอ่อเขามาบ่ได้บ่ได้บ่ได้นี่กันโดนละหลายปีละสามสิบปีแล้วมั้งสมัยที่เฮาบ่ได้พ้อกันเนาะเออแล้วมีโอกาสค่อยพ้อกัน เอาขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านผม ขออนุญาตพักก่อนเพราะผมปวดเข่า ไปเมื่อมือมือนี่ไปตื่นตั้งแต่เช้าไปก็สมัครใจไปผมเลือกทางสายนี้พิธีกรถามผมว่า ผม ผมหวาดกลัวหวาดเกรงหรือหรือมีอิหยังผิดปกติบ่ ก็อาจสิมีบ้างหรืออาจสิบ่มีก็ได้ เพราะว่าผมเลือกเดินทางสายนี้แล้วบ่เป็นหยังดอก ผมปวดเข่า ก็เลยขออนุญาตมื้อนี้เว้าบ่หลายก็เดี๋ยวมีอิหยังก็ สิ ฮะ เอ่อมีหยังสิเดี๋ยวผมสิ มื้ออื่น เนาะยามมื้อเว็นเอายามมื้อเว็นดีกว่า ค่อยสิได้ มาถ่ายทอด ต่อไปปวดเข่าแฮง แล้วก็บ่ได้เอาพลูคาวมาพร้อมแหม ลืม บ่ลืมแล้วก็เอาให้คุณก่อน ผมนำผมก็เลยดิ้นไปดิ้นมาอยู่เอาเสื้อโอ้โอ้เสื้อเสื้อเอาเรื่องเสื้อก่อนเสื้อตัวละหกร้อยห้าสิบบาทนะ นี่ที่มี มีนี่อยู่สองข้างอยู่ข้างหลังนำ ข้างหลังนำ เห็นบ่ อ่ะเห็นก็เห็นบ่เห็นแต่ว่าผมบ่เห็นกันดอกตัวละหกร้อยห้าสิบบาท ติดต่อมาทาง ไอ ดี ไลน์ เค อาร์ เอ ไอ เอ็น จี เค อาร์ เอ ไอ เอ็น จี หกเจ็ดแปดเก้า เด้อ เสื้ออันนี้รุ่นนี้มีเฉพาะ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล ถ้าสิเป็น M ก็ดี L ก็ดีหรือ สอง เอ็กซ์ แอล ต้องหลังสงกรานต์รุ่นนี้มีเฉพาะ เอ็กซ์ แอล กะผู้ใดสนใจต้องการมาเดี๋ยวสิส่งให้ มื้ออื่น มีของอยู่ สิส่งให้นะแล้วก็ติดต่อมาทาง ไอ ดี ไลน์ เค อาร์ เอ ไอ เอ็น จี หกเจ็ดแปดเก้า ไปแล้วปวดเข่า ปวดเข่าแห้งมานี่ ขอบคุณครับสวัสดีครับ